คุณตาจากประเทศจีนท่านนี้ครับมีความสามารถมากๆในการจัดทรงของบอนไซครับให้เกิดโคนผายปลายเรียวแล้วก็หลายๆต้นของท่านนะผมดูแล้วเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆทักษะนี้นะครับลองดูนะครับว่าคุณตาจะทำต้นไม้บอนไซต้นใหญ่ๆนี้นะครับอันนี้ก็เป็นต้นพลัมนะครับเป็นต้นที่โตได้ดีในเมืองหนาวอย่างประเทศจีนนะครับที่คุณตาอยู่นะครับคุณตาใช้เลื่อยนะครับหางหนูเลื่อยเล็กๆเนี่ยครับค่อยๆเลื่อยเพราะว่าจะไม่กระทบกับลำต้นแล้วก็สามารถที่จะตัดกิ่งใหญ่ๆได้ครับเวลาคุณตาเลี้ยงสังเกตนะครับคุณตาจะเลี้ยงให้มีกิ่งใหญ่ๆขึ้นไปทั้งข้างซ้ายข้างขวาก่อนแล้วคุณตาค่อยๆตัดออกครับให้เหลือลำต้นเล็กๆด้านบนแบบนี้นะฮะจนเกิดการเอี้ยวโค้งแบบนี้ซึ่งนะครับถ้าเทียบกับต้นตอนแรกเนี่ยเราจะบางครั้งเนี่ยจินตนาการไม่ออกเลยว่าจะเกิดความสวยงามของทรวดทรงโค้งๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆหลายคนไม่ได้เล่นบอนไซอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมต้องตัดออกต้นเดิมก็สวยอยู่แล้วแต่ว่านะครับ ในการสร้างบอนไซนั้นเราจะมีจินตนาการไว้แล้วก็เราจะสร้างเป็นทรวดทรงที่สวยงามนะครับอันนี้ก็คือกระบวนการในขั้นต้นนะครับคุณตาก็จะเปลี่ยนกระถางด้วยเห็นไหมครับทรวดทรงด้านล่างครับจะมีความสวยงามมากๆใช้แค่เลื่อยหางหนูจริงๆเลยนะครับแต่ว่านะฮะหลังจากนี้คุณตาเขาจะใช้พวกครีมปากนกแก้วด้วยนะครับในการตัดเก็บแผลให้เข้ารูปเข้าทรงได้มากขึ้นนะฮะคุณตาก็ทำการเปลี่ยนกระถางแบบนี้เลยซึ่งนะครับจริงๆเทคนิคต่างๆหลักการต่างๆเนี่ยผมได้ทำคลิปสอนพื้นฐานไว้ให้ด้วยนะ6บทเผื่อเพื่อนๆสนใจทักเข้ามาทาง inbox เพจฟ้าได้หรือจะใต้คอมเมนต์เพจฟ้าก็ได้เดี๋ยวผมจะส่งไว้ให้นะครับนี่เลยนะฮะคุณตาก็ค่อยๆนะครับในการยัดดินเข้าไปให้แน่นๆนะครับแล้วก็ใช้ตัวครีมตัดกิ่งกรรไกรตัดกิ่งครับในการตัดบางส่วนแล้วก็เลื่อยหางหนูผสมกันในการตัดแบบนี้เลยนะครับทำให้เกิดความสวยงามนะครับโคนใหญ่ๆด้านล่างปลายเรียวๆแบบนี้ครับรับรองว่าตั้งยอดมานี่สวยงามแน่นอนเลยซึ่งต้นนี้เนี่ยคุณตาก็ตั้งยอดไว้บางส่วนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณตาจะตั้งยอดต้นนี้ไว้ยังไงนะครับ เนี่ยนะฮะคุณตาใช้แค่มือเนี่ยแหละครับค่อยๆหักนะครับไม่ให้กิ่งเขาหลุดออกจากกันครับให้เหลือเนื้อเยื่อนะครับอาจจะช้ำบ้างเล็กน้อยครับแต่ว่าทำไว้แบบนี้เราใช้ลวดดัดบอนไซหรือเชือกหรืออะไรก็ได้ครับในการยึดไว้นะครับตัวกิ่งของเขาเนี่ยก็จะทำให้เกิดในรูปทรงที่ต้องการนะครับโดยที่ตัวเนื้อเยื่อเขาจะซ่อมแซมตัวเองแล้วอยู่ในรูปทรงที่ต้องการได้นะฮะเป็นไอเดียเทคนิคที่ไม่ต้องใช้ลวดดัดบอนไซเยอะเลยนะครับอาจจะใช้เชือกแบบนี้ในการรัดไว้ก็ได้ก็เป็นเทคนิคเก่าแก่นะครับซึ่งอนาคตที่คุณตาทำก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆฝากไว้ด้วยนะครับรักบอนไซครับ